ประวัติหลวงสารานุประพันธ์ นวล ปาจิณพยัคฆ์ พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ นักเขียน นักประพันธ์ บรรณาธิการหนังสือ สารานุกูล เป็นผู้แต่งเพลงชาติไทย เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์คนที่ 4 เมื่อปี พ.ศ. 2483 พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2439 ที่ตำบลสะพานถ่าน จังหวัดพระนคร ปัจจุบันคือ กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนเดียวของนายนูนและนางบุญเกิด ปาจิณพยัคฆ์ เจ้าของและครูโรงเรียนราษฎร์บำรุงวิชา สมรสกับนางทิพย์วิมล สารานุประพันธ์ ใน พ.ศ. 2456 มีบุตรธิดารวม 6 คน พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ เริ่มศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนบำรุงวิทยาของผู้เป็นบิดา แล้วเข้าโรงเรียนมัธยมวัดสุทัศน์เทพวราราม สอบไล่ได้ที่หนึ่งในวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในการสอบประโยคมัธยมบริบูรณ์ รวมหมดทุกโรงเรียนในประเทศไทย และได้รับรางวัลเมื่อ พ.ศ. 2451 อายุ 13 ปีเศษ เข้าโรงเรียนฝึกหัดครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จังหวัดธนบุรี ปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สอบวิชาครูได้แล้วไปเรียนต่อที่โรงเรียนสวนกุหลาบอังกฤษ สำนักวัดเทพศิรินทร์อีก 2 ปี สอบประโยคมัธยมพิเศษ King's Scholarship ได้ที่หนึ่งใน พ.ศ. 2453 แต่สละสิทธิ์การไปศึกษาต่างประเทศ ออกไปเป็นครูที่โรงเรียนสวนกุหลาบใน พ.ศ. 2454 พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ รับราชการเป็นอาจารย์ประจำโรงเรียนนายร้อยทหารบก และบรรณาการธิการหนังสือเสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์ ก่อนที่จะลาออกจากราชการเมื่อ พ.ศ. 2468 เพื่อก่อตั้งนิตยสารสารานุกูล วางจำหน่ายฉบับแรกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2468 พันเอกสารานุประพันธ์ เคยรับราชการกระทรวงกลาโหม เคยเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คือจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นผู้แปลนิยายเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์ของเซอร์อาเธอร์ โคนัน ดอยล์ เป็นคนแรกตั้งแต่ปี พ.ศ.
2455 เป็นผู้ประพันธ์คำร้องเพลงชาติไทยฉบับปัจจุบันเมื่อ พ.ศ. 2482 เมื่อครั้งเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทย